อ่ะ เอออยู่น้ำกันนี่ล่ะ
ลูกสาวจะไหนมาคือ
เดี๋ยวต้องสิว่า
จักข่วม
เบิดฤทธิ์ อัน
ที่ใด
หวนอยู่ตั้งแต่ตีห้าอยู่พุ่นค่ะพี่น้องมาปลุกคนเนาะตอนนี้เบิดฤทธิ์แล้วเมื่อยแล้วนอนบัดนี้ <laughs> นี่เบิดฤทธิ์แล้วบุญยัง มื้อเช้า
เอา คนหน่อย
เอา คนน้อยก็เบิดฤทธิ์คือกันมาเล่นอยู่แต่เช้าอยู่พุ่นเด้อ พูนพูนเอาดินถมใหม่ ไปก็มาหาเล่นดินน้ำข้นมาปลูกคนอยู่แต่ตีห้าพุ่นพี่น้องเอ้ยว่ามันผู้ใด อูดอูดอูดอยู่ข้างที่นอน
โอ้มันไปปั่น
แหมมาหาปลูกคนอยู่แต่เช้าอยู่พุ่นแต่ตีห้าบ่ทันได้แจ้งอยู่พุ่นน้องดินว่าแม่เสียงอีบุญยั่งบ่แม่คืออูดอูดอูดอยู่พุ่นลงมาเบิ่งแม่นอีหลี
ตายตายตายลูกสาวจะไหน ไปให้มันลุกซะ อยากออกกำลังกาย นี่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 
น้องดินอย่าไปเล่นกับมันเดี๋ยวมันกัดลูก
อย่าไปเล่นกับหมาโอ้ย อ้าวอ้าวหมาทั้งหมูทั้งหมาหรือบ้านนี่
นี่แหละค่ะพี่น้องสัตว์เลี้ยงของเฮาเนาะ หมูกับหมาก็เล่นน้ำกันไปน้ำกันกับคนก็อยู่น้ำกันนี่แหละค่ะ